ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ มาดูสินค้าจาก ORICO อีกตัวที่น่าสนใจนะครับ ผมตั้งใจซื้อมาเพื่อที่จะเอามาใช้กับงานหนัก ซึ่งผมปกติแล้ว ผมทดสอบระบบเป็นประจำนะครับ ก็คือจะมีเครื่องที่ทำงานอ่านฮาร์ดดิสก์อยู่ค่อนข้างเยอะทำระบบทดสอบอะไรพวกนี้นะครับ สำหรับตัวนี้เป็น M.two SSD Enclosure นะครับ สังเกตดูจะเห็นเป็นลอนด้านข้าง ทั้งตัวจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็เป็นที่รู้จักกันดีว่าทาง ORICO มีรุ่นแบบนี้เยอะมากนะครับ เป็นตัว กล่องสำหรับ M.two ค่อนข้างเยอะหลายรุ่น ผมมีรีวิวไปแล้วหลายตัวนะครับสำหรับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยแล้วก็เป็น ยู เอ เอส พี ซึ่งเป็น SCSI Protocol นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเร็วนะ ที่มีสัญลักษณ์นี้นะครับ เป็นพอร์ต Type C ก็สามารถที่จะให้ความเร็ว สิบ กิกะบิต per sec นะครับสำหรับตัวนี้ก็มีสเปคเขียนอยู่ด้านข้างนะครับ ก็ตัวนี้ผมเลือกมาแล้ว จริงๆมีหลายรุ่นมากจนเลือกไม่ถูกเลยนะครับ ผมก็มีอยู่ทั้งหมด สาม รุ่นและตัวนี้เป็นตัวที่ สี่ นะครับ ในกล่องหมดแล้วนะครับ ก็ตัวนี้สังเกตดูนะครับ สวยมากสำหรับใช้งานหนักนะครับ สังเกตดูตัวนี้จะเป็นลอนเนี่ยลอนที่เขาให้มาก็คือตรงเนี้ย สังเกตดูจะเป็นลอนเนี่ยครับลอนเล็บเข้าได้นะครับ ตัวนี้นะ เย็นรู้สึกเย็นมากเนี่ย พอจับดูรู้สึกเย็นได้เลย ถ้าเกิดเราเอามาใช้งานหนักๆนะครับ ตัว M.two ต้องอ่านเขียนตลอดเยอะๆ ความเร็วสูงๆเนี่ย เอาตัวนี้มาแล้วเป่าพัดลมนะครับ จะช่วยได้ นี่ผมรู้สึกว่าอย่างนั้น ผมก็เลยซื้อมาเพื่อที่จะใช้งาน แล้วก็การทำงานตัวนี้จะค่อนข้างโดดเด่นนะครับ เราสามารถที่จะปลดสลักตรงนี้ได้เลย ไม่มีน็อตนะ แล้วก็เลื่อนออกมานะครับ เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ สังเกตดูครับด้านใน ฟังเสียงนะ นะครับ ใกล้ๆนะครับ เนี่ย มันเป็นเสียงอลูมิเนียม เสียงเหล็ก ส่วนตัวผมรู้สึกว่าคงต้องระบายความร้อนได้ดีแน่ๆ เดี๋ยวผมจะทดสอบแล้วก็มาเล่าให้ฟังจากการใช้งานจริงหนักๆเลยนะครับ ที่ชอบก็ตัวนี้แหละ เนี่ย ที่เป็นลอนรอบด้านเนี่ยครับ ลอนรอบด้านเลย น่าจะเพิ่มพื้นที่ให้อากาศผ่านและระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็ว ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวตัวนี้ไป ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ เนี่ย มันไม่โอเค <laughs> คือแบบสำหรับใช้งานเบาๆได้ เป็นฮาร์ดดิสก์ทั่วๆไปใช้งาน เปิดไฟล์ Copy ข้อมูลเล็กน้อยเนี่ยได้ แต่ว่าเอางานหนักๆจริงๆเนี่ย มันระบายความร้อนได้ไม่ทัน ผมจำลองเครื่องคอมที่เป็น Virtualize ทีหนึ่งสามเครื่องถึงห้าเครื่องเนี่ย มันเอาไม่อยู่นะครับ บางทีมันอาจจะน็อกได้ ก็ผมก็เลย ถอดตัวนี้ออกมานะครับเนี่ย เพื่อที่จะเอามาใส่ตัวใหม่นี่แหละ ตัวนี้ก็ไม่มีน็อตเหมือนกัน มันชอบเด้งนะครับ ถือว่าตัวเนี้ยยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ อยู่ในระดับ พอใช้ก็แล้วกันสำหรับตัวทางซ้ายมือเนี่ยนะครับ ผมใช้ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับ เอ็ม สอง เอช พี ตัว SSD รุ่น อี เอ็กซ์ เก้าร้อย เอ็ม สอง ตัวนี้อยู่เป็น ห้าร้อย กิกนะครับ ซื้อมาเพื่อที่จะทดสอบ เนื่องจากว่าเขาบอกว่าตัวนี้อึดอึดมากนะครับ ก็โอเคแหละ เอามาคู่กับ ORICO ตัวนี้น่าจะโอเคนะครับ แล้วก็ในกล่องนี้ก็จะมีตัวซิลิโคนที่เป็นสีฟ้ามาให้ด้วย ผมชอบใส่เต็มๆเนี่ย ผมก็ใส่ไปวันนี้ แล้วเราก็เอามาใส่กับตัว ORICO ตัวใหม่ การประกอบง่ายมากนะครับ เป็น M key อยู่แล้วก็เสียบเข้าไปให้สุดนะครับ แล้วก็ดันลงมาสำหรับตัวนี้นะครับ เขาก็ให้หมุดมาเรียบร้อย ตัวนี้เป็นหมุดยางให้เสียบหมุดยางเข้าไปก่อน ประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ดันหมุดยางลงไป อ่า โอเค โดยที่วิธีของผมนะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมจะต้องทำให้ตัวชิปด้านในแตะกับผนังที่เป็น Aluminum ตัวนี้ให้มากที่สุดนะครับ ผมก็จะติดตัวซิลิโคนแบบเนี้ยให้มันแตะขึ้นมานะครับ ถ้าจะใส่แบบนี้ก็ได้แต่ต้องแตะพอดีนะครับ แต่ผมก็มีแนวคิดว่าผมจะใส่ไอ้ตัวเนี้ยด้วยนะครับ โดยการแปะเข้าไปแบบนี้ เพื่อให้เหล็กตัวเนี้ยมันนำความร้อนมานะครับนำความร้อนออกมาแล้วก็มาแตะกับตัวข้างนอกนี้ด้วยนะครับเขาเอาแบบมาให้ครอบแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะเอามาใส่เข้าไป ผมก็จะทำให้มันแน่นๆพอดีแบบนี้นะครับ แน่นๆเลยนะ โอเค เรียบร้อยก็เสร็จแล้วครับ ค่อนข้างแน่นดีนะ แน่นเปี้ยเลยนะครับ เนี่ย ลองสังเกตลองเลื่อนออกมา ก็จะรู้สึกได้ว่ามันแน่นๆนะครับ แน่นๆ แล้วก็ตัวที่เป็นเหล็กตัวเนี้ยมาแตะกับตัวด้านนอกพอดี คิดว่าน่าจะทำให้ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ลองสังเกตดูตอนผมใส่ก็จะมีเสียงดังเอียด เนี่ยครับ มันน่าจะแตะกันพอดี แน่นเปี้ยเลย แล้วก็กดสลักเข้าไป อ่า นี่นะครับ คุณสามารถทำแบบนี้ได้ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดู เดี๋ยวจะมาเล่าต่อให้ฟังนะครับ ส่วนในกล่องนะครับที่ให้มาด้วยก็จะมีสาย ยู เอส บี ขนาดสั้นประมาณ หนึ่ง ไม้บรรทัดนะครับ เนี่ยนะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น ยู เอส บี เอ ก็ได้ หรือจะเป็น ยู เอส บี ซี ก็ได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี อ่า โอเค ค่อนข้างสะดวกเลยมาแบบนี้เป็น two in one นะครับ ก็ฝั่งนี้ อ่ะ โอเค แน่นดี ได้โอเค ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยครับ ผมได้ลองทดสอบ Copy ไฟล์ไปพร้อมกับรันเครื่องจำลองโดย VMware นะครับ โดยฮาร์ดดิสก์ที่เห็นทางด้านซ้ายที่เป็นสีเขียวแดงเนี่ยนะครับ ตัวแรกเป็นฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า ที่เป็น Solid State นะครับ ส่วนตัวที่ สอง เป็นฮาร์ดดิสก์ เอ็ม จุด สอง ที่เป็น ดับเบิลยู ดี Blue ตัวที่ สาม เป็น เอช พี ที่โชว์ไปนะครับ เป็น อี เอ็กซ์ เก้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น ดับเบิลยู ดี Black นะครับ ซึ่ง สอง ตัวล่างเนี่ยเป็น external เหมือนกัน อยู่ใน enclosure คนละแบบนะครับ จากรูปผมกำลัง copy ข้อมูลจากดิสลูกที่ สี่ ล่างสุดขึ้นไปดิสลูกที่ สาม นะครับ ซึ่งเป็น เอช พี สังเกตดูจากสีส้มนะ หมุดสีส้มก็คือการเขียนข้อมูลนะครับ ประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลไบต์ per sec นะครับ ลองคลิกรูปล่างสุด คลิกดิสตัวที่ สี่ นะครับ สังเกตดูจะเป็นการอ่านนะ อ่านจากลูกที่ สี่ ซึ่งอุณหภูมิตอนนี้ ห้าสิบสอง ขึ้นเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ ลูกที่ สาม เมื่อสักครู่เป็นสีส้มลดลงมา สี่สิบหก องศาแล้วนะครับ ทั้งทั้งที่เป็นการเขียนนะ อยู่บน enclosure หรือว่าบล็อกที่เป็นลอนนะครับ ค่อนข้างระบายอากาศได้ดี ดิสลูกที่ สาม ซึ่งเป็น เอช พี เหลือ สี่สิบหก องศาเองนะครับ ทั้งทั้งที่ตัวเองเขียนด้วยความเร็วนะ ตอนนี้ผมดูลูกที่ สี่ ก็คืออ่านอย่างเดียว อ่านจากลูกที่ สี่ แล้วไปเขียนใส่ลูกที่ สาม นะครับ สังเกตจากหมุดสีฟ้านะ กลมๆ ก็คือเป็นการอ่านด้วยความเร็วสูงนะครับ พอคลิกลูกที่ สาม จะมีการเขียนนะ เขียนด้วยความเร็ว สองร้อย กว่าเมกะไบต์ per sec นะครับ ลองสังเกตดูอุณหภูมินะ ทั้งทั้งที่ตัวเองเขียน แต่ว่า สี่สิบหก องศาเอง ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิของตัวล่างซึ่งเป็นตัว Copy เนี่ย ค่อนข้างสูงเลย ห้าสิบเอ็ด องศา ส่วนตัวดิสลูกที่เป็น ดี วี ดี ลูกที่ สอง ด้านบนนะครับกำลังรัน VMware ไปด้วยอยู่นะครับ ค่อนข้างสูงเลย ห้าสิบเก้า องศา ตัวนี้ซึ่งอยู่ในเครื่องนะครับ ก็เลยอุณหภูมิสูงนะ ตอนนี้ผมก็มีการทดสอบการ transfer data อยู่นะครับ เพื่อที่จะเร่งอุณหภูมิให้สูงขึ้นใกล้จะเสร็จแล้ว ความเร็วในการเขียนของดิสลูกที่ สาม ก็ค่อนข้างคงที่นะ ลองสังเกตดูประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ per sec นะครับ ผมระบายอากาศตัว external ตัวใหม่ล่าสุดซึ่งเป็นลอนนะครับ ตัวสีเทาด้วยการวาง แล้วก็ผมจะเอาอุปกรณ์มาใส่ด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะให้ระบายอากาศได้ดีขึ้นแบบนี้นะครับ ผมเอาตัวกล่องตัวคลิปมาใส่ด้านล่างเพื่อให้ระบายอากาศได้ดีขึ้นอีกเนี่ยครับ เป็นแบบนี้ถ้าเกิดคุณใช้งานหนักคุณก็ทำให้ลอยขึ้นมาเพื่อให้ลอนสามารถระบายอากาศได้สัมผัสอากาศได้มากที่สุดเยอะที่สุดนะครับ จะช่วยได้ รู้สึกว่าไม่ร้อนเลย ผมจับเทียบกับตัวนี้แล้วคนละเรื่องเลยนะครับ ตัวนี้แหละที่อุณหภูมิสูง ห้าสิบเอ็ด องศา แต่ปกติแล้วบางทีขึ้นไป ห้าสิบเก้า หกสิบ องศาเลยนะ ตัวทางขวานะครับ ส่วนตัวร้อนเนี่ยได้มาใหม่ ค่อนข้างที่จะอุณหภูมิต่ำนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดร้อนก็ร้อนไม่มาก สามารถทำให้อุณหภูมิลดได้เร็วกว่าตัวทางขวาด้วยนะครับ ผมลองทิ้งไว้สักพักนะครับ เพื่อที่จะดูว่าอุณหภูมิลดลงเร็วแค่ไหนรู้สึกว่ามันหน่วงๆนะ แล้วมันไม่ค่อยขึ้นลงเท่าไหร่ก็เลยลองจะ refresh ดูด้วยปุ่มซ้ายสุดนะครับ บางทีก็อาจจะต้องบังคับให้อุณหภูมิ refresh เร็วนิดนึงนะครับ ลองกดดูตรงทางซ้ายบน หลังจากกดก็จะมี refresh อยู่สักพักหนึ่ง ลองสังเกตดูแถบ title bar นะครับ จะมี not response อยู่กำลังรอ refresh นะครับ หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะโชว์ขึ้นมาเป็น ห้าสิบสาม องศานะครับ พร้อมกับดูสักพักหนึ่งอุณหภูมิก็ลดลงมาเป็น สี่สิบเก้า องศาเร็วมากนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นเองเหมือนกับว่าการ refresh การขึ้นลงของอุณหภูมิของตัวกล่องฮาร์ดดิสก์ ที่ผมโชว์เมื่อสักครู่ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นลอนมีความสามารถในการสัมผัสอากาศถ่ายเทความร้อนได้เร็วนะครับ ซึ่งเราสามารถดูอีกมุมมองหนึ่งโดยสังเกตจากกราฟของอุณหภูมินะครับ สังเกตได้ง่ายๆ ลูกที่เป็น เอช พี ก็คือใส่กล่องที่เป็นลอน อุณหภูมิจะขึ้นแป๊บเดียวแล้วลงนะครับ ขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็ลงแล้วก็ลงสุดเลยนะครับ เกือบจะเท่าตอนแรกๆ ค่อนข้างที่จะสามารถระบายความร้อนได้เร็วดีนะครับ ส่วนอีกลูกนะครับ ลูกที่สองด้านบนสังเกตดูอุณหภูมิต่ำแล้วก็ขึ้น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 แล้วก็ขึ้นนิ่งเลยขึ้นยาวอย่างเดียวเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะฮาร์ดดิสก์ภายในหรือเปล่า เนื่องจากตัวนี้เป็น เอ็ม พอยต์ ทู ที่ใส่ลงไปในเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเทียบเฉพาะตัว external ที่เป็น เอ็ม พอยต์ ทู นะครับ ที่ใส่เคสของ ORICO ก็จะมีฮาร์ดดิสก์ลูกที่สาม กับลูกที่สี่ ตัวนี้ จะเป็นลูกที่สาม ซึ่งอุณหภูมิจะขึ้นขึ้นลงลงสวิงขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ระบายอากาศได้ค่อนข้างดี ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ไม่ได้สะสมความร้อน แต่ถ้าเกิดเป็นลูกที่สี่นะครับ ซึ่งเป็น ดับเบิลยู ดี แล้วก็เป็นเคสที่ไม่มีลอนนะครับ เราจะเห็นกราฟที่เป็นอีกแบบหนึ่ง กราฟจะค่อนข้างขึ้นอย่างเดียว แล้วก็สะสมความร้อนเอาไว้นะครับ หลังจากทดสอบมาด้วยตัวเองก็รู้สึกไม่ผิดหวังกับราคาความคุ้มค่าที่เลือกมานะครับ ตัวนี้ราคาแค่ ห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง คุ้มค่ากว่าตัวแรกที่ผมซื้อเยอะนะครับ สามารถที่จะใช้งานหนักได้ดี แล้วก็ สามารถที่จะระบายความร้อนได้ดีแป๊บเดียว ร้อนแป๊บเดียวก็เย็นละนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาตัว external สำหรับ เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู ก็ ORICO เลยครับ แนะนำรุ่นที่ต้องมีลอนนะครับ แล้วก็เป็น Aluminum ด้วย ถ้าเกิดไม่มีลอนเนี่ย ยังไงก็ระบายความร้อนได้ช้ากว่าแน่ๆ เนื่องจากว่าพื้นผิวของการสัมผัสอากาศระบายความร้อนเนี่ยมันน้อยนะครับ สำหรับสินค้าตัวนี้ผมก็ใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยยืนยันตามคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ